ฟุตบอล Monday Night นะฮะที่น้าแมวหยิบมาให้ทัศนะในวันนี้ครับเริ่มกันที่คู่วูฟกับเซาท์แฮมป์ตันนะพรีเมียร์ลีก คู่ตี 3นะฮะคู่ที่ 2 คืนนี้ก็ภาพรวมๆฮะวูฟได้เปรียบเล็กน้อยนะฮะวูฟ อยู่อันดับ 12 นะฮะดีมาพักใหญ่เลยครับล่าสุดก็มาสะดุดออกไปแพ้เลสเตอร์นะฮะ 0-1 วันนี้วูฟต้องการแก้ตัวฮะ ขณะที่เซาเล่นดีเลือนะฮะ 6 เกมหลังชนะ 5 เสมอ 1 นะฮะเก็บไป 16 แต้ม แต่ว่าเซามีปัญหานะฮะแดนนี่อิงส์ยังคงเจ็บฮะกว่าจะกลับมาก็เดือนหน้า และที่สำคัญครับเจมส์วอร์ดพาวส์ มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษครับก็ต้องเช็คความฟิตดูแล้วโอกาสที่จะลงเล่นมีน้อยกว่าโอกาสที่จะ ไม่ได้ลงนะฮะก็ถ้าขาดวอร์ดพาวส์ไปคนนี่สะเทือนแน่ครับ วูฟมีทีเด็ดจากลาอูฮิมิเนสพวกเขาเป็นทีมที่แกร่งทั่วแผ่นนะแมวฟันธงครับว่าวูฟดีพอที่จะทุบเซาท์แฮมป์ตันได้ฮะคู่ตีหนึ่ง เป็นบอลสวีเดนออลสเวนคานะฮะนอร์โคปิ้งครับเจอกับฟัลเคนเบิร์ก นอร์โคปิ้งอยู่ที่ 6 แม้ชนะมา 3 เกมต้องเน้นนะฮะจุดเด่นของพวกเขาก็คือเกมรุกครับยิงไปแล้ว52 ประตูจาก 27 เกม เฉลี่ยนัดหนึ่งเกือบ 2 ประตูแล้วฮะแล้วฟัลเคนเบิร์กนี่จุดอ่อนก็คือเกมรับฮะโดนมาแล้ว 47 ลูก ก็ฟื้นอยู่พักใหญ่ฮะฟื้นมา 3 นัดก็กลับไปเป็นรองบ๊วยอีกแล้วฮะ หลังจากแพ้ให้กับเอลส์บอกในบ้านตัวเองครับ1-3 คู่นี้สู้กันไม่ได้นะฮะนอร์โคปิ้งเข้าวินแน่ครับและน่าจะมีไม่ต่ำกว่า 1 ประตูด้วยครับ ก็เป็น 2 เจ้าบ้านที่น้าแมวแนะนำนะฮะวูฟจะชนะเซาท์แฮมป์ตันและนอร์โคปิ้งจะยิงฟาลเคนเบิร์กทะลุครับผม